ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าถึง EP นี้ก็ตอนนี้ยอดของ Subscribe เราก็อยู่ที่ประมาณ 130 กว่าคนแล้ว แล้วก็ยิ่งยอดเพจที่เราลง info เรื่อยๆของ Facebook Fanpage ของเราเนี่ย ตอนนี้แบบขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ทุกคนสนับสนุนแล้วก็อยากจะให้ช่วยติดตามกันอย่างนี้ไปตลอดเนอะเราก็จะพยายามลงข้อมูลให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันกันอีกแล้วนะครับ EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการลงทุนแบบ DCA อันนี้เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะว่า DCA DCA เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะแต่เราไม่เคยได้อธิบายละเอียดจริงๆจังๆเลยว่า DCA นั้นคืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง DCA เลยว่า DCA คืออะไรครับพี่ แล้วการลงทุนแบบ DCA เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง มีข้อจำกัดอะไรบ้างแล้ว DCA เนี่ยหนูควรจะเริ่มต้นแบบไหน หรือเพื่อนๆควรจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาคุยกันเลยนะครับ DCA คืออะไร DCA เนี่ยเป็นคำย่อนะครับ ย่อมาจากคำว่า dollar cost average นะครับ หรือแปลเป็นภาษาที่ใช้ทั่วไปคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนนั่นเองครับวิธีการของ DCA เนี่ยมีอยู่ 3 ข้อหลักๆเนอะคือลงในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันเท่าๆกันนะครับ 2. ลงในจำนวนเงินที่เท่าๆกัน และ 3. เราจะลงสินทรัพย์นี้อย่างสม่ำเสมอมีวินัยในระยะยาวนะครับ ซึ่งคนหลายคนฟังเนี่ยก็อาจจะเริ่มงงนะ เดี๋ยวท่านจะมียกตัวอย่างให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยท่านอยากจะบอกก่อนเลยว่า DCA เป็นกลยุทธ์หรือเป็นวิธีการในการเก็บออมสะสมสินทรัพย์ ซื้อสินทรัพย์นะครับ ไม่ใช่ หลักการในการเลือกสินทรัพย์นะ อันนี้บอกก่อนเลย วิธีการของ DCA เป็นแค่วิธีการนะครับ เรายกตัวอย่างละกันอย่างสมมติท่านสนใจกองทุนตัวหนึ่งท่านอยากจะ DCA กองทุนนี้ในระยะยาวจังเลย ท่านก็ตั้งโจทย์เลยว่าท่านจะ DCA กองทุนนี้ทุกวันที่ 1 ของเดือน แสดงว่าอะไร แสดงว่าช้อยข้อแรกท่านผ่านแล้ว ท่านจะลงทุกวันที่ 1 ก็คือทุกๆ 1 เดือนเนี่ยจะมีการลงทุน 1 ครั้งนะครับ 2 ท่านจะลงทุนด้วยเงินจำนวน 2,000 บาท เราก็จะเริ่มมีกฎข้อที่ 2 แล้วว่าเราจะลงด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาไหนนะครับ และท่านก็ตั้งใจว่าท่านจะลงทุนเนี้ยระยะยาวสม่ำเสมอ ซึ่งแล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะ 5 ปี 10 ปี 20 ปี อันนี้แล้วแต่คนเลย หรือบางคนอาจจะลงทุนเป็นสินทรัพย์อื่น ที่ได้ปันผลแล้วตั้งใจจะลงทุนตลอดชีวิตก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ DCA เนี่ยเป็นวิธีการแค่นี้เองครับ และ DCA เนี่ยมีข้อดีอย่างไร ข้อดีข้อที่ 1 DCA จะลดความเสี่ยงเรื่องของ Market Timing นะครับ Market Timing คืออะไร Market Timing ก็คือการจับจังหวะของตลาดนั่นเอง เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการ เก็งตลาดว่าเฮ้ยตอนนี้สินทรัพย์ที่ฉันสนใจเนี่ยลงมาในราคาที่ถูกแล้วนะหรืออะไรอย่างนี้ในการคำนวณต้นทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นการยากนะครับที่จะเลือกซื้อสินทรัพย์ในจังหวะที่ถูกต้องจริงๆเพราะนั้น DCA จะมาช่วยกำจัดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะลงอย่างสม่ำเสมอในระยะเวลาที่เท่ากันเพราะฉะนั้นต้นทุนของสินทรัพย์ของเรามันจะถัวเฉลี่ยกันไปนั่นเองข้อที่2ก็คือ DCA จะช่วยลดความเครียดครับการลดความเครียดหมายความว่าอะไรเพราะว่าเราลงทุนเนี่ยเราต้องการให้มันต้นทุนมันถัวเฉลี่ยถูกไหมเราก็ไม่สนใจว่าเราจะซื้อสินค้านั้นในราคาถูกหรือแพงเพราะถ้าสินค้าแพงด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมเราก็ซื้อได้น้อยแต่พอสินค้านั้นสินทรัพย์ตัวนั้นลงมาถูกเราก็ซื้อได้จำนวนเยอะขึ้นเพราะนั้นมันก็จะถัวเฉลี่ยกันไปนะครับมันจะช่วยลดความเครียดและก็สามารถกำหนด budget ต่อเดือนได้อย่างแม่นยำว่าเราจะลงประมาณนี้ประมาณนี้ไม่กดดันนะครับถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ยที่เคยลงทุนในสินทรัพย์แล้วอาจจะตามเพื่อนหรืออะไรแล้วเกิดความเสียหายเยอะๆเนี่ยบางคนก็จะเครียดจากการลงทุนนะครับเพราะว่าลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เนาะและจับจังหวะผิด อันนี้ DCA ก็จะมาช่วยเรื่องของตรงนี้นั่นเองครับส่วนข้อที่3นะครับ DCA จะช่วยสร้างเสริมวินัยการออมและการลงทุนครับ จริงๆวินัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะลงทุนนั้นอย่างสม่ำเสมอและมีวินัยเพื่อให้มันสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะครับมันเป็นข้อดีอย่างมากสำหรับว่าเพื่อนๆหรือหลายๆคนที่อาจจะไม่มีเงินก้อนแต่อาจจะได้รายได้จากเงินเดือนหรือรายได้ประจำนะครับซึ่งเรามองว่าเราอาจจะเจียดบางส่วนมาเก็บออมนะครับเหมือนในคลิปที่ท่านสอนไปว่าเราควรจะเก็บออมกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งในส่วนตรงนั้นเราสามารถมาลงทุนในสินทรัพย์แบบ DCA ได้ครับซึ่งทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีของทาง DCA นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไว้นะครับว่า ข้อดีที่มีมันก็จะต้องตามมาด้วยข้อสังเกตเสมอนะครับการลงทุนแบบ DCA มีข้อสังเกตแบบไหนล่ะข้อสังเกตข้อที่1ก็คือว่าหลายคนนะครับจะเข้าใจว่าการลงทุนแบบ DCA เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยง จริงๆการลงทุนแบบ DCA เนี่ยจะไม่ลดความเสี่ยงนะครับเพราะว่า DCA เนี่ยอย่างที่กล่าวไว้แล้วในข้อดีนะคือจะช่วยลดเรื่องของการจับจังหวะตลาดเท่านั้นเองหรือจับจังหวะของสินค้าเท่านั้นเองเหตุผลเพราะว่าเราลงทุนในสินทรัพย์นั้นสินทรัพย์เดียวถ้าเราเลือกสินทรัพย์ผิด ไม่ว่าคุณจะถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือซื้อผิดจังหวะคือคุณย่อมจะเสียหายขาดทุนอยู่แล้วเพราะนั้น DCA เป็นวิธีการในการลงทุนนะครับส่วนเรื่องว่าเราจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรดีนั้นเดี๋ยวเราไปพูดกันต่อใน part หน้านะครับข้อที่2การ DCA เนี่ยไม่เหมาะสมกับการลงทุนในทุกสินทรัพย์นะครับอันนี้ท่านขอย้ำเลยว่ามันทุกสินทรัพย์เนาะหมายความว่าสินทรัพย์บางอย่างเราสามารถลงทุนในแง่ของ DCA ได้นะครับแต่ในแง่ของสินทรัพย์บางสินทรัพย์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับการลงทุนในแง่ของ DCA โดยกล่าวก็คือว่า DCA เนี่ยถ้าเพื่อนๆลองจินตนาการตามทันนะครับ ก็คือว่าเราลงทุนต่อเนื่องเนาะค่อยๆลงทุนไปซื้อถูกซื้อแพงซื้อถูกซื้อแพงไม่เครียด เพราะเราต้องการเฉลี่ยให้ต้นทุนมันอยู่กลางๆ ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ที่อยู่ในช่วงขาลง ก็ไม่เหมาะสมที่จะลงทุนแบบ DCA แน่นอน เพราะนั้นกรุณาเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะสมนะครับก่อนการตัดสินใจลงทุน DCA หัวข้อต่อไปก็คือสินทรัพย์ชนิดไหนล่ะที่เหมาะสมกับการ DCA อย่างที่กล่าวไปในข้อเสียนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกสินทรัพย์เนาะที่จะลงทุนแบบ DCA ได้ เพราะนั้นหัวใจสำคัญเลยของการลงทุนใน DCA เนี่ยคือสินทรัพย์อันนั้นจะต้องมีโอกาสเติบโตที่ดีในระยะยาวเท่านั้นนะครับคำถามก็คือโอกาสที่ดีในระยะยาวมันหมายถึงอะไรล่ะ มันอาจจะเป็นหุ้นก็ได้ อาจจะเป็นกองทุน อาจจะเป็นทองคำหรืออะไรก็ได้ที่เรามองเห็นว่าสินทรัพย์นั้นมีโอกาสเติบโตในระยะยาวนะครับ อย่างเช่นถ้าตัวหุ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกหุ้นที่เรามองว่ามีโอกาสเติบโตบริษัทเขามีการรับรู้รายได้อย่างต่อเนื่องที่ดีในอนาคตเท่านั้นนะครับ อันนี้เราถึงเลือกที่จะมาทำ DCA นะครับ แต่ในทิศทางตรงกันข้าม สินทรัพย์ที่มีโอกาสที่อนาคตจะเป็นขาลง เราก็ไม่เหมาะที่จะนำมา DCA นะครับ ถ้าท่านยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไร สมมติกองทุนน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันยังดีอยู่นะครับ หลายๆ คนยังใช้กันอยู่ แต่เราลองจินตนาการไปข้างหน้าซิว่าอีกสัก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า รถยนต์ก็อาจจะเริ่มใช้พลังงานไฟฟ้ากันแล้ว ปริมาณการใช้น้ำมันของโลกเนี่ยก็อาจจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แสดงว่าสินทรัพย์ตัวนี้อาจจะมีโอกาสด้อยค่าในอนาคตนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ อยากเริ่มต้น DCA จะต้องทำยังไงล่ะ จุดเริ่มต้นของการ DCA เนี่ย เราจะต้องเริ่มจากการหาสินทรัพย์ที่เหมาะสมมาก่อนนะครับ ซึ่งสินทรัพย์ตัวนั้นน่ะเราอาจจะใช้วิธีการในการคำนวณหาพื้นฐาน หรือมองเห็นโอกาสในอนาคต เราเริ่มเลือกสินทรัพย์ที่เรารู้สึกว่าเราโอเคกับมัน เราเห็นด้วยกับคอนเซปต์ เราเห็นด้วยกับราคาที่อาจจะเติบโตขึ้นในอนาคต แล้วหลังจากนั้นเราก็ลุยกันได้เลยครับ โดยการไปเปิดบัญชีแล้วก็สามารถเริ่มลงทุนกันได้เลย DCA เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันจะทำลายข้อจำกัดของคนที่บอกฉันไม่มีเงินก้อนในการลงทุน มันจะช่วยคุณนะครับ อาจจะเอาเงินเก็บ หรือเอาเงินที่ใช้ต่อเดือนเล็กๆน้อยๆมาในการร่วม DCA นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ช่วยส่งคลิปนี้ต่อๆไปให้เพื่อนของท่านด้วยนะครับ ให้ฝึกการเก็บออมเนาะเราจะได้มีอนาคตที่ดีกัน เราก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุข แล้วก็สนุกกับการลงทุนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ